คำพูดที่ฆ่าคนทั้งเป็น สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ The Case File บันทึกแก้กรรม podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังของทุกข์ ผ่านมุมมองของกรรม และจิตวิทยา วันนี้ The Case File บันทึกแก้กรรม จะพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวของคำพูดที่อาจทำร้ายได้ เจ็บปวดยิ่งกว่าอาวุธ แต่ก่อนจะคุยกัน ผมขอแนะนำแขกรับเชิญพิเศษของเรา ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตแพทย์ และเป็นผู้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้นี้คือ คุณหมอดรเปรมจิต รุ่งฤดีไทย และผมกรใจจำลอง สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณกรณ์สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับคุณหมอ วันนี้เราได้รับเรื่องราวจากแฟนรายการทางบ้านท่านหนึ่งครับ เขาใช้นามแฝงว่าแทน เรื่องราวของเขาเป็นกระจกสะท้อนปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นได้ในทุกที่ทำงานเลยครับ คุณแทนเป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 29 ปี เข้ามาทำงานในกรุงเทพเพื่อส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัว แต่จุดเปลี่ยนในชีวิตการทำงานของเขาเกิดขึ้นในช่วงที่มีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ด้วยความที่คุณแทนมีสำเนียงการพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของคนสุรินทร์ซึ่งอาจจะคล้ายกับสำเนียงของชาวกัมพูชา ทำให้เขาถูกเพื่อนร่วมงานบางคนล้อเลียนและแซวอยู่เรื่อยๆ แต่ที่หนักที่สุดคือชายสูงวัยในที่ทำงานที่ชื่อลุงจอมครับ
อืม
คุณลุงจอมเป็นคนผงผาง ตรงไปตรงมา จนบางครั้งก็กระทบกระเทือนจิตใจคนอื่น พอมีประเด็นเรื่องชายแดนขึ้นมา แกก็จะพุ่งเป้ามาที่คุณแทนแทบทุกวัน ใช้คำพูดที่รุนแรงมากครับคุณหมอ เช่น ว่าเป็นพวกหมามาเกิดบ้าง พวกทรยศบ้าง เลี้ยงไม่เชื่องบ้าง คำพูดเหล่านี้ทำให้คุณแทนรู้สึกอึดอัดใจอย่างรุนแรง ไม่มีความสุขในการทำงานเลย แต่ก็ต้องอดทน เพราะภาระทางบ้านยังรออยู่ครับ ในมุมมองของคุณหมอ ทั้งในฐานะจิตแพทย์ และผู้ศึกษาธรรมะ สภาวะที่คุณแทนกำลังเจออยู่นั้น มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาในระดับไหนครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าน่าเห็นใจคุณแทนมากๆเลยนะคะ ในทางจิตวิทยา สิ่งที่คุณแทนกำลังเผชิญอยู่ คือการถูกบูลลี่ หรือการรังแกทางวาจาอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพจิตค่ะ มันจะเริ่มจากการสร้างความเครียดสะสม หรือ chronic stress ความวิตกกังวล หรือ anxiety เมื่อต้องไปทำงานในทุกๆวัน ความนับถือในตัวเอง หรือ self esteem จะค่อยๆ ลดลง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่มีใครต้องการ และถ้าสภาวะนี้ดำเนินต่อไปนานๆ โดยไม่ได้รับการเยียวยา ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะพัฒนาไปสู่ภาวะซึมเศร้า หรือ depression ได้เลยค่ะ นี่คือการเบียดเบียนที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแทนโดยตรง
แค่คำพูดแต่ทำร้ายกันได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณกรณ์ในทางธรรมแล้ว สิ่งนี้เรียกว่า วจีกรรม คือกรรมที่สำเร็จได้ด้วยวาจา การพูดเท็จ พูดคำหยาบพูดส่อเสียด ยุยง และพูดเพ้อเจ้อ ล้วนเป็นอกุศลกรรมทั้งสิ้น กรณีของคุณลุงจอมนั้นชัดเจนว่ากำลังก่อวจีกรรมที่หนักหนามาก จิตของท่านในขณะที่พูดนั้นประกอบด้วยโทสะ คือความโกรธ ความเกลียดชัง และอคติ คือความลำเอียง เพราะความไม่ชอบใจในชาติกำเนิดหรือสำเนียงของคุณแทน ที่น่าสนใจคือ การเบียดเบียนมันไม่ได้เกิดกับคุณแทนฝ่ายเดียว ในขณะที่คุณลุงจอมพ่นคำพูดร้ายกาจเหล่านั้นออกมา ท่านกำลังเบียดเบียนตนเองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะจิตใจของท่านในขณะนั้นมันร้อนรุ่มไปด้วยไฟแห่งโทสะ ไม่มีความสงบสุขเลยแม้แต่น้อย แล้วจึงค่อยแผ่ขยายความทุกข์นั้น ไปเบียดเบียนผู้อื่นคือคุณแทน ให้ได้รับความเจ็บปวด เรียกว่ายื่นทุกข์ให้คนอื่น แต่ตัวเองก็กำทุกข์นั้นไว้เต็มสองมือเช่นกันค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับคุณหมอ เหมือนจุดไฟเผาตัวเองก่อนแล้วค่อยโยนไฟใส่คนอื่น นั่นหมายความว่าคุณลุงจอมเองก็กำลังสร้างกรรมหนักให้ตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับ แล้วในส่วนของคุณแทน การที่ต้องทนทุกข์อยู่ทุกวัน มันคือการชดใช้กรรมเก่า หรือเขาสามารถทำอะไรเพื่อแก้กรรมในปัจจุบันได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะคุณกรณ์ ในทางพุทธศาสนาเราเชื่อเรื่องกฎแห่งธรรม การที่คุณแทนต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะเป็นผลของกรรมเก่าที่เคยทำไว้ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราสนใจกรรมใหม่หรือกรรมปัจจุบันค่ะ การอดทนของคุณแทนนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ในแง่ของความกตัญญู แต่การอดทนนั้นควรจะประกอบไปด้วยปัญญาด้วยค่ะ สิ่งที่คุณแทนพอจะทำได้เพื่อบันทึกแก้กรรมของตัวเองคือ การเปลี่ยนวิธีรับมือจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
1. มองด้วยความเมตตา ข้อนี้อาจจะยากที่สุด แต่ได้ผลที่สุดค่ะ คือการฝึกแผ่เมตตาให้คุณลุงจอม มองท่านเป็นบุคคลที่น่าสงสาร ที่ถูกกิเลสคือความโกรธและความหลงครอบงำ จิตใจจึงมืดบอดและสร้างทุกข์ทั้งให้ตัวเองและผู้อื่น การมองแบบนี้จะช่วยลดความโกรธแค้นในใจของคุณแทนลงได้มาก เมื่อใจเราไม่โกรธคำพูดของเขาก็จะกระทบใจเราได้น้อยลง 2. ใช้สติเป็นเกราะป้องกัน ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดไม่ดี ให้ดึงสติกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ รู้ หายใจออกยาวๆ รู้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อว่าเขาว่าเราทำไม ใจเราจะสงบลง ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ที่ถูกกระตุ้น 3. สร้างกรรมดีด้านอื่นเสริม ตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุด สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ การกระทำดีและความดีของเราจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และอาจทำให้คนอื่นเห็นใจและช่วยปกป้องเราได้ในที่สุดค่ะ
เป็นแนวทางที่ปฏิบัติได้จริง และแก้ที่ต้นเหตุคือใจของเราเองจริง ๆ ครับ และตอนนี้ครับคุณหมอ เรามีคำถามจากผู้ฟังทางบ้านที่คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์ของเราด้วยครับ ผมขออนุญาตอ่านคำถามแรกนะครับคำถามแรกจากคุณสมชายครับ ถามว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนร่วมงานของแทน เราจะช่วยเขาได้อย่างไร โดยที่เราไม่เดือดร้อนไปด้วยครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณหมอ
ค่ะ เป็นคำถามที่แสดงถึงความมีน้ำใจมาก การช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเข้าไปปะทะกับคุณลุงจอมโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลง แต่เราสามารถช่วยคุณแทนได้หลายวิธีค่ะ เช่น เป็นผู้ฟังที่ดี หลังถูกต่อว่าลองเข้าไปคุยกับคุณแทน ชวนไปทานข้าว ถามไถ่ด้วยความห่วงใย การมีคนรับฟังและเข้าใจเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ หรือเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อเห็นคุณลุงจอมเริ่มจะพูดจาไม่ดี อาจจะลองเข้าไปชวนคุยเรื่องอื่นเพื่อเปลี่ยนประเด็นอย่างนุ่มนวล หรือสร้างพลังบวก กล่าวชมเชยการทำงานของคุณแทนต่อหน้าคนอื่นๆ เพื่อสร้างการยอมรับ และทำให้เห็นว่าคุณแทนก็มีคุณค่าในสายตาของเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ค่ะ คือการสร้างกัลยาณมิตร ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างกรรมดีของเราเอง และช่วยเยียวยาจิตใจของคุณแทนได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงกับการปะทะโดยตรงค่ะ
ครับผมเรียกว่าเป็นหน่วย support พลังบวกนั่นเองนะครับ ต่อกันที่คำถามที่ 2 เลยครับคุณหมอคำถามนี้มาจากคุณการดาครับ พิมพ์มาว่า หนูเคยเป็นแบบลุงจอมค่ะ คือพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น เพราะอคติ ตอนนี้รู้สึกผิดมาก จะแก้ไขอดีตและกรรมนี้ได้อย่างไรคะ
โอ้ ขออนุโมทนาในความรู้สึกผิดของคุณการดานะคะ นี่คือการทำงานของฮิริโอตปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ซึ่งเป็นธรรมะคุ้มครองโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขค่ะ การจะแก้กรรมในอดีตนั้นเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่เราแก้ไขกรรมในปัจจุบันและอนาคตได้ค่ะ 1. ขอขมากรรม หากมีโอกาสและมีความกล้าหาญพอ การไปกล่าวคำว่า ขอโทษกับบุคคลที่เราเคยล่วงเกินด้วยวาจา จะเป็นการปลดล็อกความรู้สึกผิดในใจเรา และเยียวยาบาดแผลในใจเขาได้ดีที่สุด 2. ทำไม่ได้ให้แผ่เมตตา แต่หากไม่มีโอกาสได้พบเจอกันแล้ว หรือไม่กล้าพอ ให้ใช้วิธีตั้งจิตอธิษฐาน ขออโหสิกรรมจากเขา และทุกครั้งที่ทำบุญไม่ว่าจะตักบาตรสวดมนต์หรือทำความดีใด ๆ ให้อุทิศส่วนกุศลนั้นไปให้เขาโดยเฉพาะเจาะจง 3. ตั้งสัจจะกับตัวเองอย่างแน่วแน่ว่า นับจากนี้ไป เราจะมีสติในการพูด จะไม่ใช้วาจาทำร้ายจิตใจผู้อื่นอีก นี่คือการแก้กรรมที่แท้จริง คือการหยุดสร้างกรรมชั่วเดิมๆและเริ่มต้นสร้างกรรมดีใหม่คือ สัมมาวาจา หรือการพูดจาที่ประกอบด้วยปัญญาและความเมตตาค่ะ ความรู้สึกผิดจะค่อยๆ เป็นพลังในการทำความดีต่อไปค่ะ
ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมาก ๆ ครับ ทั้งวิธีปฏิบัติสำหรับผู้ถูกกระทำผู้ที่อยากจะช่วยเหลือ และแม้แต่ผู้ที่เคยกระทำผิด และอยากจะแก้ไข ช่างเป็นบทสรุปที่สมบูรณ์ของบันทึกแก้กรรมในวันนี้จริง ๆ ครับ ท้ายนี้ผมขอขอบพระคุณคุณหมอเปรมจิต รุ่งฤดีไทยเป็นอย่างมาก ที่มาให้คำแนะนำดีๆ ขอบคุณผู้ร่วมรายการทางบ้านที่ส่งข้อมูลมาให้บันทึกแก้กรรม และเล่าสู่กันฟังเป็นธรรมทาน ซึ่งเป็นทานที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเลิศที่สุด หากอยากร่วมทำธรรมทานด้วยกัน ส่งข้อมูลที่ท่านประสงค์หรือสนใจมาทางคอมเมนต์ แล้วเราจะมาบันทึกแก้กรรมด้วยกัน ผมและคุณหมอลาไปก่อน พบกับกรรมใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ